สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาวสปปลาวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกันนะคะในช่วงวันสงกรานต์เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ วันมหาสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ความโชคดีความสมหวังนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้หมดไปโดยเร็วนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาทำคลิปความรักนะคะ อาจารย์ณรีกลับมาแล้วกับ Love Story นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีสามารถดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่ากับเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ อาจารย์จะขอแทนฝั่งนี้นะคะ ว่าเป็นฝั่งของชาวราศีพฤษภไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงไพ่สลับตัวตนกันยังไงก็ค่อยไปดูเอาตามที่แต่ละคนเนี่ยเป็นนะคะ มาดูใบแรกก่อนนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ ตัวคุณกับคนรักของคุณนะคะ ในนี้ตัวคุณน่าจะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ส่วนคนรักของคุณนะคะ น่าจะเป็น Emperor นะคะ เด็กถือถ้วยผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ Emperor หรือ Empress นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็น Empress นะคะ ถ้าคู่กรณีของคุณเป็นผู้ชายก็เป็น Emperor นะคะ ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงก็เด็กถือถ้วยผู้หญิงนะคะ หรือเด็กถือถ้วยผู้ชายตรงนี้นะคะ ตามเพศเอาของคุณเลยนะคะ สี่ไม้เท้า คุณสองคนเนี่ยได้โอกาสมาพบกันเจอกันนะคะ เหมือนมารักกันนะคะ ในสถานที่ที่สวยงามนะคะ อาจจะเป็น เอ่อ เจอกันแบบในร้านอาหารสวยๆนะคะ ในที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะ หรือว่าเจอกันแล้วมีความฝันอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะ ที่อยากจะทำร่วมกันนะ แต่การที่คุณจะทำตามความฝันของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคอะไรเข้ามามากมายนะคะ เดทตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว ความฝันที่คุณสองคนมีด้วยกันน่ะ มันเหมือนกับ พอจะทำจริงแล้วมันมีปัญหานะคะ หรืออาจจะพูดจากันแล้วไม่เข้าใจ แล้วมันเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเดทมันจบลงนะคะ เนี่ย สองดาบมันไม่มีความเชื่อถือหรือไว้วางใจกันตรงนี้ มันรู้สึกมันมีปัญหา มันไม่มีทางออกอะไรแล้ว นอกจากว่าจะต้องเลือกนะคะ ที่จะเดินออกไปจากความรักครั้งนี้นะคะ ดูสิ อืม เหมือนกับว่าการเดินออกไปจากความรักครั้งนี้นะคะ คุณสองคนยังรักกันอยู่ไหม สี่เหรียญยังมีความรักกันอยู่นะคะ เนี่ยยังมีความรักที่ดีต่อกันนะคะ ตรงนี้แต่ว่าเหมือนกับจากไปเพราะว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของการความคิดทัศนคตินะคะ ความเชื่อค่านิยมหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันแล้วไม่สามารถสำเร็จได้นะคะ มาดูฝั่งของเขานะคะ สิ่งที่ทำร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ น่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ แปดไม้เท้าตรงนี้ทำแล้วมันเกิดปัญหาดูสิ ห้าเหรียญน่ะมันล้มมันขาดทุนมันประสบปัญหาธุรกิจโอ้นกร้องเสียงดังมากนะคะ ห้าเหรียญนะอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินหนี้สินหรืออะไรเข้ามานะคะเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะต้องใช้หนี้ใช้อะไรร่วมกันมีปัญหาต้องแก้กันตรงนี้นะคะแล้วในท่ามกลางปัญหาตรงนี้มันก็เลยเกิดปัญหาความไม่เข้าใจความเหนื่อยความรู้สึกว่าเราคงไม่ใช่คู่กันมั้งทำไมเราอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ฝันนะคะเนี่ย Wheel of Fortune นะคะเหมือนกับตอนแรกที่พบกันน่ะมันเหมือนเป็นอย่างฝันแต่พออยู่ด้วยกันแล้วทำไมไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะก็เลยทำให้เขานะคะดูสิมีแปดถ้วยอยู่ในนี้ด้วยนะคะเขาก็เดินจากคุณไปนะคะจากคุณไปเพื่ออะไรเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตของเขานะคะไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแปดเหรียญ Emperor คนนี้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันไกลเดี๋ยวอาจารย์ลืมนะคะเดี๋ยวมาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะเด็กถือถ้วยคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรความสดใสน่ารักร่าเริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบอะไรที่โรแมนติก <laughs> นะคะดูสิอุ้ยเป็นคนที่แบบว่า in love มากๆนะคะมีความรักให้ทุกๆคนนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะตรงนี้ใช่ตัวตนของคุณหรือเปล่านะหรือตัวตนสลับกับคนรักของคุณนะคะมีความรักนะคะหรือว่าในหนึ่งนะคะเด็กถือถ้วยชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจีบเขาก่อนก็ได้คุณอุ๊ยปิ๊งจังเลยคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ Emperor หรือ Empress คนนี้นะคะเป็นคนที่แบบว่าดูสวยหล่อเลิศเชิดหยิ่งนะคะดูมีฐานะนะคะเขาอาจจะแตกต่างจากคุณทั้งเรื่องของอายุเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะหรือว่าในเรื่องของฐานะหรือความเป็นอยู่อะไรต่างๆนะคะเนี่ยแต่ว่าคุณรู้สึกว่าหลงรักเขาเขาแล้วแล้วก็ตามจีบนะคะ Love ตัวนี้นะคะชูถ้วยอยู่เลยนะคะคุณจีบเขาอะนะคะตั้งแต่แบบอาจจะรักกันตั้งแต่แรกเห็นก็ได้นะคะมีไพ่ของรักแรกพบอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะแล้วคุณเป็นคนยังไงอีกคะเอ่อ Wasp นะคะเป็นตัวต่อใช่ไหมนะคะตัวต่อนะเป็นคนที่แบบว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนขี้งอนนะคะขี้งอนขี้โกรธขี้เหวี่ยงอยู่บ้างในอารมณ์ของคุณตรงนี้นะอาจจะทำให้แบบพองอนขึ้นมาแล้วเหมือนกับทำตัวเป็นเด็กๆนะคะอาจจะพูดกันไม่เข้าใจแล้วเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะเขาก็เลยแบบไม่ทนกับคุณนะคะเวลาที่คุณเหวี่ยงวีนเนี่ยเขาจะไม่โอเคกับคุณเลยโอ้โห The Bard นะคะเป็นคนที่เหมือนกับ แฮปปี้กับชีวิตอะลันลากับชีวิตได้นะคะ ตัวคุณอะในขณะที่ตัวเขานะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆ แต่คุณก็ลันลาใส่อะมีปัญหาคุณก็ยังลันลานะคะ อาจารย์รู้สึก นะ เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามัน มันมีอะไรที่ไม่เข้ากันอะนะคะ หรือตอนแรกเขาอาจจะยังปรับตัวให้เข้ากับคุณไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆเขาก็ชอบความสดใสในตัวคุณนะ แต่พอเจอปัญหามามันก็เลยเหมือนกับว่าทุกอย่างอะมันดูแบบเปลี่ยนแปลงไปหมด ความรู้สึกที่เขามีมันเครียดกับปัญหาแล้วเลยก็ มันเลยทำให้มองคุณในแง่ลบไปทั้งๆที่ก่อนเนี้ยจุดเนี้ยนะคะ จุดที่ความเป็นล้านลาของคุณมันเคยเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบอยู่ อืมนะคะอ่ะยังไงต่อนะคะ เขาก็ไปสร้างชีวิตของเขาใช่ไหมคะแปดเหรียญถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วโชคชะตา judgment นะ คุณมีทั้ง judgment คุณมีทั้งเอ่อ Wheel of Fortune นะกงล้อแห่งโชคชะตานะ แสดงว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ เป็นคู่กัน เป็นทั้งคู่เวร เป็นทั้งคู่บุญ คู่บารมีนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดนะคะ เขาก็จะกลับมาหาคุณดูสิ Emperor คนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณนะคะ เขากลับมาขอโอกาสคุณนะคะ หกเหรียญนะคะ เขามากลับมาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่นะคะ ที่เคยมีในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเห็นไหมคะ กลับมาแก้ไขปัญหา หกไม้เท้านะคะ แก้ไขปัญหาเจ้าเก้าไม้เท้าตรงนี้นะคะ ความที่คุณห่างไป แต่ใจคุณก็ยังไม่ได้ห่างกันนะ ดูสิ Justice กับหกดาบยังคิดถึงกันยังอยากยังอยากกลับที่จะมาเป็นคู่กันอีกนะคะ ดูสิ ยังรักกันอยู่นะคะ อุ้ยหนึ่งถ้วยสิบถ้วยนะ ยังรักกันอยู่ ยังไม่ลืมรักแรกพบของคุณกับเขานะคะ หรือว่าในตัวคุณอาจจะเป็นรักครั้งแรกหรือเปล่านะ อาจารย์ไม่แน่ใจอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นรักครั้งแรกเลยก็ได้ หรือรักแรกพบก็ได้นะคะ อยากกลับมาแต่งงานให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หรือว่าอยากรับให้คุณไปรับคุณไปอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าเขาเป็น Emperor ที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะ ดูสิ กลับไปสร้างความฝันร่วมกัน เพราะตอนนี้เขามีเงินแล้วนะ อ่า นะคะ เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้โอเคแล้วนะ นะ จากที่เคยแบบอาจจะลงทุนอะไรแล้วอาจจะล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็อาจจะแบบเหมือนขาดทุนหรืออะไรตรงนั้นไปนะคะ กลับมาสู้ชีวิตกันใหม่ กลับมาสร้างความฝันด้วยกันใหม่นะคะ เจ็ดถ้วยกับเจ็ดไม้เท้า โอ้โห นะ อ้าว อาจารย์ลืมดูตัวตนของเขา ดูสิ <laughs> ทำไมอาจารย์ขี้ลืมอย่างนี้นะคะ เอามาดูตัวตนของ Emperor คนนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวตนข้างในที่แท้จริงเนี่ย เขาเป็นยังไงได้อีกนะคะ อุ้ยเขาเป็นตัวเขานั่นเลย ตัวเป็น The King นะคะ Man นะคะ Authority Male Sexual Energy นะคะ เป็นคนที่ยุติธรรมด้วย Justice นะคะ ตรงนี้ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมหรืออะไรบางอย่าง นะ เป็นคนที่แบบเหมือนกับ มีพลังมีอำนาจมีความเป็นผู้นำนะ เป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ ต้องอยู่เหนือคนอื่นๆนะคะ เขาเกิดมาเพื่ออยู่เหนือเพื่อเป็นผู้นำคนอื่นนะคะ เป็นพลังอำนาจของเขา นะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่เหมือนเข้มแข็งอะนะคะ แต่ว่าลึกๆเขาต้องการความสดใสอะนะคะ ความสดใสในตัวของคุณไปเติมเต็มความสุขในชีวิตของเขา นะคะ เขากลับมาแล้วเขาไม่รู้สึกว่าคุณจะแบบงี่เง่าหรืออะไรกับเขาอีกแล้วนะ เขารู้สึกว่ามันเป็นความสดใส The Fire Fairy เห็นไหมคะ ในตัวตนที่แท้จริงของเขา Creative Action Optimism เขาก็พยายามมองโลกในแง่แง่บวกนะคะ พยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงอะไรออกมาด้วยภาพลักษณ์ของเขาที่แบบว่ามันต้องเป็นผู้ใหญ่ หรือเขาอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ทางกฎหมาย ต้องมีภาพลักษณ์ ต้องมีอะไรตรงนี้นะคะ Fire Fairy นะคะ ถึงจะเป็นนางฟ้าแต่ก็เป็นนางฟ้าธาตุไฟดูสิ <laughs> มีความแรงนะคะ Emperor คนนี้นะคะ เป็นนางฟ้าที่แบบว่าเอาจริงเอาจังแล้วก็มีความใจร้อนนะคะ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิ อืม communication นะคะ กลับมาเคลียร์ กลับมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัญหาอะไรคำพูด การสื่อสารอะไรที่ไม่ชัดเจน ไม่ลงตัว กลับมาเคลียร์ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มาดูพลังงานความรักตรงนี้นะคะ ดูสิ Say what you mean อะ แสดงว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรในการสื่อสารระหว่างคุณกับเขานะคะ พูดกันแล้วไม่เข้าใจ พูดกันแล้วสอนสิ่งไม่กินกันแล้วเข้าใจกันผิดนะคะ กลับมาเคลียร์ตรงนี้ด้วย นะคะ โอ้โห อ่ะ เอายุ่งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวโดนบ่นนะคะ ทำไพ่ยุ่ง อ่ะ โอ้ยเป็น soulmate นะคะตรงนี้ soulmate คุณสองคนเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ Judgment กับ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น soulmate กันอีกนะ คุณสองคนยังไงก็ต้องกลับมาหากัน เพราะว่าเป็นคู่แท้ของกันและกันนะ ที่เขาไปเนี่ยเขาอาจจะหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขา pride นะคะ เฮ้ย ถ้าฉันทำไม่สำเร็จอ่ะ ฉันก็ไม่อยู่กับเธอหรอก ฉันไม่อยากเอาเธอมาลำบากด้วย เออ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย ยึดมั่นในศักดิ์ศรีนะ เดี๋ยวฉันไปสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนใจเขาอาจจะคิดนะคะว่า ถ้าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวสำเร็จเนี่ย เขาถึงจะกลับมาแบบเหมือนรับคุณไปอยู่ด้วย เขาไม่อยากให้คุณลำบากนะคะ ความเป็นเด็กถือถ้วยหรือว่าบางคนตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่อายุเด็กอาจจะอายุเท่าๆกันแต่ว่าทำตัวเป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาเป็นคนธาตุไหนราศีอะไรนะคะ เกิดวันไหน เป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มา เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ The Moon เป็นคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก อ่า ถ้วยมานะคะ ถ้วยมา พฤษภนะคะ พฤษภกับพิจิกก็ได้นะคะ ดูซิไฟจะมาไหมนะคะ ตรงนี้ <laughs> หรือเมษจะมาไหม ความเป็น Emperor <laughs> ต้องมาลุ้นกันต่อ เจมินายนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ มาแล้วค่ะเมษ <laughs> Emperor ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มาทีเดียวครบเลย <laughs> ธาตุไฟมายกเซตเห็นไหมบอกแล้ว นางฟ้าไฟ fairy นางฟ้าธาตุไฟนะคะ แล้วก็ Emperor ก็เป็นชาวลัคนาราศีเมษด้วย Aquarius นะคะ ธาตุลม ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ จูปิเตอร์นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ Earth นะคะ ธาตุดิน ชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภแล้วก็กันนะคะ พฤษภกับพฤษภด้วย <laughs> คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกธาตุทุกราศี คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วไพ่นะคะ ไพ่ของอาจารย์ อ่า ชุดนี้ ไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำนะคะ กับเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไร Sincere Relationship นะคะ คุณมีความรักที่จริงใจต่อกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาอารมณ์กันนะคะ หรือบางคนอาจจะจากคบกันตอนช่วงอายุยังน้อยๆ ยังมีอารมณ์แรงๆนะคะ นะ ก็เลยงอนแล้วก็จากกันไปอะนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดพอจากกันไปจริงๆก็คิดถึงกันนะคะ ทนความคิดถึงไม่ไหวนะ ต้องกลับมาหากัน Receive Healing เห็นไหม กลับมาเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันอะไรที่เคยพูดแรงๆใส่กันนะ กลับมาแบบให้อภัยเข้าใจกันใหม่นะคะ จับมือกันเดินไปด้วยกันใหม่นะคะ คุณคือโซเมท คุณคือคู่แท้ของกันและกัน อืม Sleep นะคะ รอนานเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ <laughs> Sleep เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งของคุณสองคนเนี่ย เงียบหายไปจากกันเลยหรือเปล่าคะ เงียบกันไปเลยหายกันไปเลยนะคะ เนี่ย กว่าจะสำเร็จกว่าจะตื่นมาเจอกันได้อีกทีนึงนะคะ Alternative นะ เป็นความรักทางเลือกอะนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับว่าต้อง ต้องออกไปสร้างชีวิตสร้างอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วถึงจะกลับมาดูแลซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ สำหรับไพ่ชุด เอ่อ ชุดนี้อาจารย์ลืมชื่ออีกแล้วนะคะ มาใหม่นะคะ แต่สีสันเขาสวยสดใสงดงาม สีสัน colorful มากๆนะคะ มาดูสิเขาเขาจะบอกอะไร ดีไซน์นะคะ เป็น เป็นความรักที่มันต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะ ในการถามหัวใจตนเองนะคะ ว่าเราเดินออกไปจากเขาแล้ว เราอะยังคิดถึงเขา ยัง เรายังรักเขา เรายังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ในกรณีของคุณนะ ยังรักกันเนี่ยนะคะ โซเมท สิบถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ บางคนก็เจอกันแบบปาฏิหาริย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนกับเป็นการกลับมาเติมเต็มความรู้สึกในใจของตัวคุณเองนะคะ ที่อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณเนี่ยได้ขาดหายไป นั่นก็คือเขานั่นเองนะคะ Tell the truth กลับมาบอกความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่พูดกันด้วยอารมณ์โกรธ พูดกันด้วยความประชดประชันนะ อ่ะ มาขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ Choose Love โอ้โห <laughs> ในที่สุดคุณก็กลับมาหาความรัก คุณเลือกความรักนะคะ เพราะความรักของคุณคือคู่แท้นะคะ โซลเมท เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ จะทิ้งกันไปไหนได้คะ ต้องกลับมาดูแลเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน กลับมาปฏิบัติภารกิจในการเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนนะคะ A new day อื้อหือ กลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนพลังของ The Sun นะคะ กลับมามีชีวิตใหม่ที่สดใสร่าเริงนะคะ ไพ่น่ารักมากมายนะคะ ดูสิ สีสันน่ารักจริงๆนะคะ ตรงนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณทุกๆการกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสี่หมื่นแล้วนะ ก็ลุ้นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อาจารย์ณรีก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ขอให้โชคดีในเรื่องของความรัก ใครที่ยังไม่ได้เจอความรักตรงนี้ ก็ขอให้ได้เจอนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวความรักของคนโสด คนโสดที่ไม่เคยมีคู่กรณีแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็กลับมาอีกในชีวิตของคุณนะคะ หรือเป็นคนมีคู่ที่จากกันไปก็ยังไม่ได้มีใครคนใหม่นะคะ แล้วเหมือนมันต้องรอคอยกันและกันน่ะ แล้วในที่สุดนะคะ คนของคุณก็กลับมาหาคุณมาเป็นคู่กันอยู่ดีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกท่านที่ติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ